กราบสวัสดี FC แฟนลูกหนังทุกท่านนะครับ อยู่กับผมเช่นเดิม ช่องเซียนสนามหญ้านะครับ เอาละครับ วันนี้มาวิเคราะห์บอล 4 คู่เด็ด ประจำคืนวันที่ 22 ตุลาคม 2568 อยู่กันในศึก UEFA Champion League ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกันขอรบกวนพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปมาให้พี่ๆรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามให้ด้วยนะครับ และสำหรับแฟนๆลูกหนังท่านใดที่ชื่นชอบในการเดิมพันบอลเดียว บอลสเต็ปแอดมาได้ที่บ้านเขียว @NNN557 มีทุกกีฬามั่นคงปลอดภัยเชื่อถือได้ต้อง @NNN557 มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ มีทายผลสกอร์รับ10ใบเทาทุกวันฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เอาละครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะครับ คู่นี้เป็นคู่ติดดาวพี่ๆสามารถทายผลสกอร์ได้เลยนะครับ เป็นทางด้านเรอัลมาดริดจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของยูเวนตุส คู่นี้แฮนดิแคปแรกเปิดมาที่มาดริดเป็นต่ออยู่ 1 ลูกควบครึ่งครับ ทั้งคู่เตะกันไปแล้ว 2 นัด มาดริดเก็บได้ 6 แต้มเต็ม ส่วนยูเว่เก็บได้เพียง 2 แต้ม ซึ่งต้องการ 3 แต้มเป็นอย่างมากเลยนะ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดรวมทุกรายการของทั้งคู่เนี่ย มาดริดชนะ 4 แพ้ 1 ส่วนทางด้านยูเว่เสมอ 4 แพ้ 1 ส่วนสถิติการเจอกันของคู่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นของมาดริดซะส่วนใหญ่เลยนะ ส่วนใหญ่จะเจอกันในศึกยูฟ่านี่แหละครับ มาเช็คขุมกำลังนักเตะกันหน่อยครับ ทางฝั่งมาดริดเนี่ยตัวหลักโดยรวมอยู่กันค่อนข้างเต็มเลยนะ นักเตะที่บาดเจ็บเนี่ยก็เป็นพวกรายชื่อเดิมๆ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นแผงหลังทั้งนั้นเลยครับ ส่วนทางด้านยูเว่เนี่ยนักเตะบาดเจ็บก็เป็นพวกรายชื่อเดิมๆเหมือนกัน คู่นี้ผมยังมองไปที่มาดริดจะสามารถเอาชนะไปที่สกอร์ 4-1 ครับ หวานเจี๊ยบ
คู่ต่อไปครับในศึกยูฟ่าเหมือนเดิม เป็นทางบ้านบาเยิร์นมิวนิกจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคลับบรูซ คู่นี้แฮนดิแคปแรกเปิดมาที่บาเยิร์นเป็นต่ออยู่ 2 ลูกควบครึ่งครับ ทั้งคู่เตะกันไปแล้วคนละ 2 นัด บาเยิร์นเก็บไป 6 แต้มเต็ม ส่วนทางด้านคลับบรูซเก็บได้ 3 แต้ม ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดรวมทุกรายการของทั้งคู่เนี่ย ทางบาเยิร์นเก็บชัยมาได้ 5 นัดรวด ส่วนทางด้านคลับบรูซชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ทั้งคู่เนี่ยเพิ่งเคยเจอกันนัดแรกเลยนะ ส่วนรายชื่อนักเตะของทั้งคู่เนี่ยทางฝั่งบาเยิร์นเนี่ย เต็มทีมเหมือนเดิมครับ ไม่ต้องบรรยายอะไรมาก ส่วนทางด้านคลับบรูซนักเตะชุดหลักๆ ก็อยู่กันครบเช่นเดียวกัน โดยรวมแล้วคู่นี้ผมยังมองว่าคลาสบอลยังห่างกันเยอะครับ บาเยิร์นจะชนะที่สกอร์ 5-0 ครับ หวานเจี๊ยบ
มาต่อกันในคู่ที่ 3 ครับ เป็นทางด้านเชลซี จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาแจก คู่นี้แฮนดิแคปแรกเปิดมาที่เชลซีเป็นต่ออยู่ 1 ลูกครึ่งควบ 2 ครับ
ทั้งคู่เตะกันไปแล้ว 2 นัด เชลซีเก็บได้ 3 แต้ม ส่วนทางด้านอาแจกยังไม่มีแต้มเลยนะ ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดรวมทุกรายการของทั้งคู่เนี่ย เชลซีชนะ 4 แพ้ 1 ส่วนอาแจกชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 สถิติการเจอกันของทั้งคู่เนี่ย เจอกันล่าสุดเมื่อปี 62 เลยนะ ในศึกยูฟ่านี่แหละครับ ส่วนรายชื่อนักเตะเนี่ยทางเชลซีนักเตะบาดเจ็บหลายรายเลยทีเดียว ส่วนทางด้านอาแจกนักเตะชุดหลักๆ ก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยทีเดียว แต่โดยรวมผมยังมองว่าเชลซีดูดีกว่าครับ เชลซีจะสามารถเอาชนะได้ที่สกอร์ 4 ประตูต่อ 2 ครับ หวานเจี๊ยบ
ต่อไปกันในคู่ที่ 4 ครับ เป็นทางด้านแฟรงก์เฟิร์ตจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของหงส์แดงลิเวอร์พูล คู่นี้แฮนดิแคปแรกเปิดมาที่ลิเวอร์พูลเป็นต่ออยู่ครึ่งควบลูกครับ ทั้งคู่เนี่ยเตะกันไปแล้วคนละ 2 นัดเก็บได้คนละ 3 แต้มครับ ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดรวมทุกรายการของทั้งคู่เนี่ยแฟรงก์เฟิร์ตชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ส่วนทางด้านลิเวอร์พูลชนะ 1 แพ้ 4 ฟอร์มโดยรวมของทั้งคู่เนี่ยถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับช่วงนี้ ทั้งคู่เนี่ยยังไม่เคยเจอกันเลยนะ มาดูขุมกำลังนักเตะกันดีกว่าครับ ทางฝั่งแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยนักเตะชุดหลักอยู่กันครบเลยนะ ส่วนทางด้านลิเวอร์พูลก็อยู่กันเต็มทีมเช่นเดียวกัน แต่ลิเวอร์พูลทีมยังไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่ครับ ผมมองว่ายังขาดขาดเกินเกินในบางจังหวะ ส่วนตัวผมยังมองไปที่ลิเวอร์พูลนะ เอาอยู่แน่นอนครับ จะชนะไปที่สกอร์ 3-1 ครับ หวานเจี๊ยบ
เอาละครับมาสรุปแนวทางการวิเคราะห์กันทั้ง 4 คู่ในค่ำคืนนี้นะครับ คู่ติดดาวเนี่ยผมให้ไปที่เรอัลมาดริดชนะ 4 ประตูต่อ 1 คู่ที่ 2 ผมให้ไปที่บาเยิร์นชนะ 5 ประตูต่อ 0 คู่ที่ 3 ผมให้ไปที่เชลซีชนะ 4 ประตูต่อ 2 คู่ที่ 4 ผมให้ไปที่ลิเวอร์พูลชนะ 3 ประตูต่อ 1 ครับ หรือพี่ๆท่านไหนมีความเห็นนอกจากนี้คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ ขอบคุณพี่ๆที่รับชมคลิปเราจนจบขอให้โชคดีมันหมานในกันทุกคนนะครับคืนนี้ ก่อนจะไปวันนี้ครับสำหรับแฟนๆลูกหนังท่านใดที่ชื่นชอบในการเดิมพันบอลเดี่ยวบอลสเต็ป แอดมาได้ที่เบิ้ลเขียว @NNN557 ครับ ครบจบเรื่องบอลน้ำดีเงินชัวร์มีทุกกีฬามั่นคงปลอดภัย เชื่อถือได้ต้อง @NNN557 มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันวันนี้ ร่วมกิจกรรมทายผลสกอร์คู่ติดดาว ถูกเพียงหนึ่งคู่รับ 10 ใบเทาถ่ายได้ที่ใต้คอมเมนต์และหน้ากิจกรรมหน้าเว็บครับ และเข้าร่วมกลุ่มในบ้านเขียวฟรีในบ้านเขียวจะมีให้ทุกคู่ไม่ผิดหวังไม่แพ้ที่ใดแน่นอนครับ ครบจบเรื่องกีฬาต้องที่นี่ที่เดียว @NNN557 ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ